เจอกันในคลิปนี้นะครับมาว่ากันถึงเกมที่เราชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ สาม ประตูต่อหนึ่งเป็นเกมที่ต้องชนะแล้วก็ชนะได้จริงๆนะครับทำไมต้องชนะเพราะว่าเราต้องการที่จะเรียกความมั่นใจและก็โมเมนตัมก่อนที่จะไปสู้ศึกยูโรปาลีกนั่นเองนะฮะนายอันเองก็ไม่เสี่ยงนะครับเขาก็รู้ว่าการ rotation เนี่ยมันจะทำให้ทีมของเขาเนี่ยอ่อนลงไปไม่เหมาะกับสเปอร์ในตอนนี้พูดง่ายๆว่าการจะใช้สำรองหลายๆคนเนี่ยมันคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ก็เลย ตัดสินใจนะฮะส่งตัวจริงลงมาหลายคนทีเดียวนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก่อนแข่งนะคือมีข่าวว่าจะมีการพัก สามสี่ ตัวเลยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ลงครบนะครับทั้ง ซอนฮึงมินเจมส์เมดิสันเชสเปนก็ยังลงเลยนะครับยกเว้นฟานเดอร์เฟนคนเดียวที่อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับในการสู้ศึกกับเชลซีที่มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหลือเกินเนี่ยนะครับเกมนี้ก็เลยได้พักก่อนนะครับก็ส่งเบนเดวิสลงมาอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ส่วนคนอื่นๆก็มีแบรนแดนจอห์นสัน นะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยก็ยัง ใช้ชุดที่เจอกับเชลซีเลยนะครับเบิร์กวาวเบนทันกูอะไรแบบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าตั้งใจหมายมั่นปั้นมือเป็นพิเศษในเกมนี้ว่าต้องการเรียกความมั่นใจแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วก็บุกใส่ตั้งแต่นาทีแรกจริงๆนะครับ การบุกของสเปอร์ก็แน่นอนนะฮะว่า ต้องขึ้นริมเส้นยังไงก็ตามนะครับไม่ว่าจะบิ้วจากข้างหลังมายังไงเนี่ยสุดท้ายต้องออกริมเส้นนะครับ ซอนฮึงมินก็กระชากนะครับแล้วรอให้เชสเปนที่ overlap ขึ้นมา เติมไปเปิดที่สุดเส้นหลังนะครับแล้วก็เป็นแบรนแดนจอห์นสันที่ลูกนี้ลูกแบบนี้นี่เป็น เครื่องหมายหากินของเขาเลยในการที่จะเข้าชาร์จไม่ว่าจะด้วยขวาหรือด้วยซ้ายก็ตามนะครับลูกนี้ก็ยิงได้เต็มแล้วก็ยิงมันดีเหลือเกินนะครับทำให้สเปอร์ขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เกือบจะได้ประตูที่สองจากลูกตั้งเตะนะที่มีการ เปิดเข้าไปแล้ว ทางด้านของโรเมโรนะครับหม่งชงมา แล้วเป็นทางด้านของเบิร์กวาวที่ แหย่ขาไป แหย่บอลนะครับแล้วเข้าประตูไปก็เช็ค วี เอ อาร์ ตั้งนานนะครับสรุปแล้วเนี่ยก็ล้ำหน้าไปนิดนึงแต่ว่า หลังจากที่ขึ้นนำแล้วเนี่ยสเปอร์ก็ไม่ได้แบบบุกต่อเนื่องอย่างบ้าคลั่งนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถูกแล้ว ก็เป็นเรื่องที่เหมาะแล้วเพราะว่า เราก็ไม่ควรที่จะตะบี้ตะบันใช้พลังเยอะอะไรมากมายเพราะว่า เกมเราคุมได้หมดแล้วนะครับ การครองบอลจังหวะสองแถวสองต่างๆเนี่ยนะครับเก็บบอลได้หมดแล้วล่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาช่องหาจังหวะเข้าทำไป ตามจังหวะของฟุตบอลนะครับไม่ต้องไปแบบโหมกระหน่ำเร่งอะไรมากนะครับไม่จำเป็นจะต้องยิง ห้าศูนย์ หกศูนย์ ยังไงก็สามแต้มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไปแบบปลอดภัยแล้วก็เซฟพลังงานดีกว่าเพราะว่าแมตช์ใหญ่รอเราอยู่นะครับ ก็พอไม่ได้ประตูนี้นะครับสเปอร์ก็ ยังคงหาทางเจาะอีกเหมือนเดิมนะฮะสุดท้ายแล้วได้อีกประตูหนึ่งนะครับก่อนจะหมดครึ่งแรก ก็เป็นแบรนแดนจอห์นสันอีกครั้งหนึ่งที่ลูกนี้ต้องบอกว่า เราทำเกมรุกเข้าไปนะครับพยายามจะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโดนสกัดออกมานะฮะแล้วเรามงสวนมงตั้งเข้าไปอีกทีหนึ่งบอลมันลอยสูงนะครับ แล้วดูฮะความสามารถเฉพาะตัวในเรื่องของเทคนิคการยิงแบรนแดนจอห์นสันเนี่ยอันเนี้ยผมอยากจะชื่นชมมากๆเลยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยแกไม่ใช่ปีกแล้วแกเป็นกองหน้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะครับคือเทคนิคการยิงเขานะครับบอลลอยโด่งมาแทนที่จะเสียเวลาดูดบอลแล้วก็ยิงนะครับมันไม่มีเวลาแบบนั้นนะครับตัดสินใจยิงเลยในจังหวะแรกวินาทีแรกแล้วตั้งหน้าเท้าแปรนะครับเข้ามุมเลยนะฮะดูครับโอ้โหวิธีการที่แบบว่า ยัดบอลให้มันเข้ามุมอ่ะดูวิธีการยิงของเบรนแดนจอห์นสันนี่คือแบบ อยากจะปรบมือให้จริงๆนี่คือเทคนิคที่ เบรนแดนจอห์นสันมีนะครับไม่ต้องเป็นคนที่ทำเกมดีอะไรแต่ว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วเทคนิคการยิงเฉียบคมผมนึกถึงโทมัสมูลเลอร์ของทีมชาติเยอรมันแล้วก็ของไบเยิร์นมิวนิกก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะรอให้เขาแบบ เป็นคนที่กระชากทำเกมเลี้ยงจี้เข้าหาคู่ต่อสู้แล้วก็เปิดแอสซิสต์สวยๆไม่น่าจะมีแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่า อยากได้ใครสักคนหนึ่งอยู่หน้าประตูนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบ จะชงก็ได้จะยิงเองก็ดี เขาคือคนนั้นครับแบรนแดนจอห์นสันนี่ก็ น่าจะสไตล์ในแนวนี้เลยนะฮะก็ขอชื่นชมนะครับครึ่งหลังก็จะเห็นได้ว่าพอลงสนามกลับมาเนี่ยสเปอร์ลงไปรับเลยนะลงไปรับเลยขุดบ่อล่อปลารอให้เซาท์แฮมป์ตันบุกมาแล้วก็หาจังหวะสวนก็มีบ้างนะครับมีจังหวะสวยๆที่เจมส์เมสันพลิก แล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยนะครับจ่ายให้ซอนเนอร์มินหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าติดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโอกาสที่มันจะแจ้งมากมายหรือว่า ก็ก็ก็เหมือนเดิมนะครับว่าเราไม่ได้โหมบุกอย่างบ้าคลั่งขอย้ำว่าเราไม่ได้ใช้พลังงานแบบ เปลืองจนเกินเหตุนะฮะ นะครับก็เล่นไปตามจังหวะเล่นไปตามจังหวะ นะ แต่คนดูเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่า นำ สองศูนย์ ทีมอย่างสเปอร์นะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเออพร้อมเสียเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเสียจริงๆแล้วเสียจริงๆนะครับเราเสียจริงๆโดนไล่มาในนาทีที่เก้าสิบ หนึ่งประตูต่อสองเฮ้ย แล้วการทดเวลาเนี่ยมันมีถึงเจ็ดนาทีโอ้โห อยู่ไม่เป็นสุขถ้าเกิดว่าหลุดเสมอมานี่ ความมั่นใจนี่มันเสียหมดเลยนะเอาตรงว่ามันเสียจริงๆนะครับลูกที่เสียนี่ก็เป็นเชสเปนที่เช็คล้ำหน้าพลาดนะครับเช็คล้ำหน้าพลาดคนเดียวนะครับก็โดนเลยนะฮะแต่ว่าก็รวบรวมสติกลับมาได้นะครับจน เบรนแดนจอห์นสันเรียกจุดโทษได้นะครับเรียกจุดโทษได้เขามีโอกาสที่จะ ทำแฮตทริกในเกมนี้นะครับถ้าบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวขออัวยิงแล้วกัน หรือเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งยิงเลยนะขอเรียกความมั่นใจด้วยแฮตทริกก่อนแล้วกันแต่นะครับทางเบรนแดนจอห์นสันก็ แมนพอที่จะเสียสละให้เพื่อนนะครับให้มาติสเตลที่ยังยิงประตูในลีกไม่ได้เลยเนี่ยลองซะหน่อยนึงนะครับกับลูกโทษลูกนี้แล้วมาติสเตลก็ยิงเข้าไปแต่ว่าก็หวาดเสียวนิดนึงนะสูงกว่ามือผู้รักษาประตูแรมสเดลนิดเดียวนะครับแต่ก็เป็นประตูนะครับเป็นประตูให้สเปอร์นำห่างอีกครั้งหนึ่งหายใจโล่ง สามหนึ่ง นะครับก็เป็นประตูที่ส่งเซาแธมป์ตันกลับแชมเปี้ยนชิพนะครับสุดท้ายแล้วนะก็ต้องบอกลากันตรงนี้นะครับไทเลอร์ดิบลิงนะครับว่าที่นักเตะร้อยล้านนะครับก็ผมว่า เกมนี้ก็โชว์ฟอร์มไม่ออกอะนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยนักเตะเรา นะครับยังทำได้ดีกว่าหลายๆคนเลยนะครับพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะด้อยค่าไทเลอร์ดิบลิงแล้วก็ จะไปตัดช่องทางน้องมันทำมาหากินนะจะย้ายไปทีมไหนก็ยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับคือจะบอกว่า ถ้าจะจ่ายเงินร้อยล้านนะครับเพื่อดิบลิงเนี่ยนะครับมันอาจจะยังไม่ยังไม่ ราคายังไม่ขนาดนั้นน่ะเออพูดง่ายๆนะครับไม่ถึงขนาดนั้นหรอก นะ สัก สี่สิบห้าสิบ ล้านก็น่าจะโอเคนะไทเลอร์ดิบลิงนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมชอบเบรนแดนจอห์นสันมากนะครับในขณะที่ เอ่อ ในแดนกลางนะเบิร์กวาวผมยังชอบอยู่นะครับพลังงานยังดียังดีนะครับในการตัดบอลนะครับร่วมกับเบนทันกูผมว่าสองคนนี้ตัดจังหวะอันตรายได้ตลอดตลอดเลยนะนะครับ คือจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ จังหวะที่มีผลต่อมันต่อการที่บอลมันจะทะลุช่องเนี่ยนะครับสองคนนี้ดักไว้ได้ดีตลอดเลยนะครับผมมองว่าเออคู่นี้เริ่มที่จะ รู้ใจกันแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปสร้างเกมรุก ช่วยเหลือกับทางด้านของเจมส์แมดิสันได้ด้วยเจมส์แมดิสันวันนี้ก็มี มีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้ถูก ยืนชิดติดเหมือนกับนัดที่เจอกับเชลซีนะครับเชลซีนี่โห ไม่ให้พื้นที่พวกตัวสร้างสรรค์ได้คิดเลยอ่ะแต่ว่ากับเซาท์แฮมป์ตันนี่ไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะ แล้วก็คนอื่นๆอย่างโรเมโรก็เป็นที่พึ่งได้อย่างแน่นอนนะครับในในแนวรับนะฮะไม่ว่าจะจับคู่ใครก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะก็ประมาณนี้ประมาณนี้คนอื่นที่ไม่ได้พูดถึงก็ต้องบอกว่าทำดีที่สุดนะครับทำดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าผมพูดถึงเอาคนที่ผมชอบแล้วก็โดดเด่นเมื่อคืนนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ช่อง OFFSIDE นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกำลัง มุ่งเข้าสู่ ห้าพัน คนติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนช่องด้วยนะ ในการซื้อเสื้อฮาวายแบบนี้นะครับ รับซัมเมอร์นะฮะรวมไปถึงเสื้อยืดยืดเปล่า เริ่มต้นตัวละร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แฟชั่นซัมเมอร์นะครับทั้งตัวในจากยืดเปล่า แล้วก็ตัวนอกที่เป็นเสื้อฮาวายเนี่ยนะครับเติมสีสันให้กับชีวิตในช่วงนี้ พอจะยิ้มออกได้บ้างนะ ชนะเซาท์แฮมป์ตันได้แล้วเนี่ยนะครับก็อุดหนุนกันหน่อยครับ ลิงก์ด้านล่างเนี่ยตรงคำอธิบายคลิปนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับช็อปผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับ ได้ของถึงบ้านแน่นอน จ่ายปลายทางก็ได้นะครับ เก็บโค้ดให้ดีนะฮะจะได้ซื้อของในราคาที่ถูกลงนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามกันแล้วกลับมาเจอกันนะครับ ในคลิปหน้ามาว่ากันแน่นอน กับการพรีวิวเกมยูโรปาลีกนัดสำคัญ ชี้ชะตาน้าแอนด้วยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ กับเลกแรกที่เราจะเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันฮะสวัสดีครับ